ก็วันนี้นะคะเมื่อวานได้มีการแถลงข่าวไปแล้วที่มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะวันนี้ผู้เสียหายพร้อมหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจนใช่ไหมคะพร้อมหลักฐานเข้าให้กองปราบเนี่ยตรวจสอบเพื่อจะเอาผิดนะคะร่างทรง
ค่ะ
พระชายาองค์อินนะเขาอ้างว่าอย่างนั้นเขาอ้างว่าเขาเป็นพระชายาองค์อินแล้วก็องค์เพชรภัทรนาคาทีนี้ไม่รู้ว่าจะตีกันยังไงนะคะองค์เพชรภัทรนาคาโผล่กันมาเป็นสองคนทีนี้เรื่องนั้นเราจะไม่ค่อยสนใจเท่ากับว่าการที่เอาสินค้ามานำเสนอขายแล้วไม่เป็นตามที่คาดหวังไว้อีกอย่างสินค้าไม่ได้รับนะคะไม่ได้รับก็มีการอวดอ้างสรรพคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีทั้งสื่อออนไลน์มีทั้งไลฟ์สดมีทั้งให้ดารงดารานะคะมามีส่วนร่วมมาร่วมขายสินค้ามาร่วมขายของเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะคะเป็นพวกวัตถุมงคลนะคะที่เข้าใจกันทีนี้เนี่ยในตรงนี้เนี่ยนะคะวันนี้ผู้เสียหายเนี่ย ที่รวมตัวกันเนี่ยประมาณยี่สิบคนนะคะมูลค่าความเสียหายเนี่ยที่นับได้เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบล้านได้นะคะแล้วยังมีผู้เสียหายอีกกลุ่มหนึ่งกำลังตั้งอยู่นะคะกำลังตั้งอยู่ที่ที่ปุกกี้กำลังตั้งอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจะมาให้ปากคำแล้วก็มามอบหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันหลังวันนี้นะคะผู้เสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้หลงเชื่อแต่เป็นการมั่นใจ ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นความจริงศรัทธาหรือไม่ศรัทธาณตอนนี้เราไม่ได้มองตรงนั้นแต่เรามองว่าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่กับการเอาความศรัทธาความเชื่อใจแล้วให้ดารานักแสดงมาช่วยขายของวัตถุมงคลได้ของบ้างไม่ได้ของบ้างเชื้อเชิญเชิญชวนยังไงนะคะอันนี้ค่อยว่ากันไทม์ไลน์ในในแต่ละเรื่องในแต่ละราวของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวต้องให้ผู้เสียหายนะคะณวันนี้เนี่ยที่เขาหอบหลักฐานกันมาเนี่ยเขาหอบหลักฐานอะไรมาเพื่อให้กองปราบตรวจสอบแล้วเอาผิดกับร่างทรงพระชายาหรือองค์เพชรภัทรนาคานะคะ
เบื้องต้นเราแจ้งข้อเราจะมาดำเนินคดีแจ้งความข้อหาอะไรบ้าง
ให้ตรวจสอบนะคะตรวจสอบนะคะข้อหาฉ้อโกงประชาชนพรบคอมแล้วก็สคบนะคะเพื่อให้ตรวจสอบดูว่ามันเข้าข่ายหรือไม่รวมไปถึงเส้นทางการเงินที่ณวันนี้นะคะสิบแปดบัญชีที่มีการรับโอนนะคะ
สิบแปดหรือสิบสาม
สิบแปดค่ะเพิ่มมาเป็นสิบแปดบัญชีนะคะที่มีการรับโอนซึ่งมูลค่าความเสียหายในการรับโอนเข้าไปเนี่ยเรามองเลยค่ะว่ามันเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากนะคะคนที่รับบูชาเนี่ยเจ้าของเนี่ยคนขายเนี่ยรวยแต่คนที่ดูบูชามาเนี่ยใช้คำว่า
ชีวิตไม่ดีขึ้น
คำว่าชีวิตไม่ดีขึ้น ก็อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณนะคะ ในวันนี้เรายังไม่ได้บอกว่าคุณคือคนที่ผิดนะคะ เรายังไม่ได้บอกนะคะ แต่ว่าให้กระบวนการทางกฎหมายนะคะ เป็นผู้บอกนะคะว่าคุณผิดในข้อหาใดบ้าง เดี๋ยวนะวันนี้ให้ผู้เสียหายนะคะ ได้อ่าบอกมาว่าวันนี้เนี่ยเอาหลักฐานอะไรมาบ้าง
ก็วันนี้ได้นำหลักฐานนะคะ
คุณคุณพี่รบกวนตรงกลางหน่อย
วันนี้ได้นำหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการบูชาในส่วนของที่มีการค่าเปิดค่าทยอย และยังไม่ครบไม่จบนะคะ
อืม อืม
แล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเชื่อไม่เชื่อแล้วนะคะ เราอยากจะมาเรียกร้องสิทธิ์ในการรับเงินจำนวนนี้คืน ซึ่งมันมีหลายวัตถุมงคลอยู่นะคะ
อืม
และรวมไปถึงนะคะในส่วนของรู้สึกว่าต้นทุนของวัตถุมงคลเนี่ยน่าจะจริงใจกว่านี้หน่อยนะคะในค่าบูชาเนี่ยที่ไม่เคยนึกมาก่อนว่าต้นทุนมันจะถูกขนาดนี้
อืม อืม
กับค่าบูชาที่มันแสนจะแพงขนาดนี้นะคะ
อืม
แล้วก็สงสัยในส่วนของเรื่องการระดมทุนในการจัดสร้างต่างๆด้วยที่มีส่วนร่วมแต่ละที่เนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าแสนสักที่หนึ่งเลยค่ะ
อืม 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 แล้วทำไมเมื่อตอนนั้นเราเราถึงมั่นใจอะคะว่าว่าวัตถุมงคลเนี้ยจะช่วยเราได้ให้เราเจริญรุ่งเรือง
คือเขาสอนธรรมะค่ะด้วยตัวบุคคลเขาก็ดูมีเมตตาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพออยู่ไปอยู่มาเรามาสังเกตว่ามันมีการเรียกซ้ำๆเดิมๆกับคนเดิมๆตลอดเวลาซึ่งทีแรกเราไม่รู้เลยว่าเพื่อนๆเราก็เป็นเหมือนกันแล้วเราก็มาได้ได้รับรู้ว่าผู้บูชาที่เป็นเพื่อนเราอ่ะจากที่เคยมีกินมีใช้เข้าปีที่สองที่สามเนี่ยเขาเริ่มล่มจมค่ะ
อืม อืม
เขาชักหน้าไม่ถึงหลังแทบทุกคน
อืม
ที่บอกว่าต้นทุนวัตถุมงคลเนี่ยน่าจะจริงใจเนี่ยขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่ามันยังไง
ก็คือว่าเราเข้าใจว่าตัวของวัตถุมงคลเนี่ยน่าจะอาจจะเป็นพลอยเนื้ออ่อนหรืออาจจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้
อืม
พอตอนที่เราเริ่มรู้สึกระแคะระคายเราไปค้นดูข้อมูลแล้วแบบตกใจกับค่าวัตถุมงคลมากนะคะว่ารู้สึกว่ามันถูกถูกเกินไป
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
เช่นดวงแก้วอย่างเงี้ย
ดวง
ราคามันหลักร้อยอ่ะแต่เขาให้
แล้วดวงแก้วเขาบอกว่าอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นวาระส่วนตัวว่าของส่วนตัวนะคะเขาจะบอกว่าอันเนี้ยเทวดาเรียกเราโดยเฉพาะบางทีเอ่ยชื่อมาเลยค่ะหลายครั้งแล้วที่เรียกเรา
อืม เรียกที่ไหน
ก็คือเรียกผ่านผู้อัญเชิญเนี่ยค่ะ
นั่นแหละเรียกเรียกผ่านตรงไหนสื่อโซเชียลหรืออะไร
ส่วนตัวค่ะแชทส่วนตัว
ที่อ๋อแชทส่วนตัวเขาเสนอขายส่วนตัว
วันนี้ได้นำหลักฐานการแชทส่วนตัวในการเรียกมาด้วยค่ะ
แล้วเขาเสนอขายเราเท่าไหร่แต่เราไปเจอต้นทุนเท่าไหร่
อืม
เช่นหลักสองร้อยอย่างเงี้ยเขาให้เราบูชาอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นค่ะ
แล้วก็เออหลังจากที่มีข่าวออกไปเมื่อวานเนี่ยค่ะเขามีการติดต่อเรามาบ้างไหม
เขาบล็อกเราตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วมีข่าวออกไปเขาก็ไม่พยายามติดต่อเรา
ไม่เลยค่ะ
อืม
แล้วที่เรา
มา
บอกว่าอยากจะขอเงินคืน
อ่ะเดี๋ยวเถิบมาหน่อยดิ อ่าสวัสดีค่ะอ่ะ อ่ะต่อเลยอ่ะยังไง
เราเคยพยายามขอเงินคืนจากเขาไหมคะ
มีเพื่อนตัวแทนที่เขาไม่ได้บล็อกกัน ก็ไปขอเงินเขาไม่รับของ เขาก็จะบอกสื่อกลางเขาก็จะบอกว่าขออนุญาตไม่คืนเงิน
ดี
แต่จะให้เป็น มณีหรืออัญมณีเท่ากับจำนวนเงินที่ผ่อนชำระมาค่ะ
อืม
เขาอ้างเหตุผลอะไรที่ไม่คืนเงิน
ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่เขาบอกไม่มีนโยบายคืนเงิน
ใช่ค่ะ
แต่ณตอนนี้เราต้องการอะไรความต้องการ
อืม
คือในส่วนที่เราทยอยไปอ่ะ
ของเรา
ในเมื่อเราไม่เชื่อเขาแล้วอ่ะ เราจะเอามาเป็นขยะทำไมอะคะ ซึ่งเงินมันเยอะค่ะ แล้วมันหลายชิ้น หนูอยากได้เงินคืนค่ะ แล้วมันหลายปีแล้วอ่ะ
อืม
เหยียบแสนเลยค่ะ เก้าหมื่นปลายๆค่ะ
ถือของมาบ้างไหมเนี่ย
เฉพาะ ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า
รวมรวมความเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เออเออเอาของมาโชว์หน่อยไปไปทันอยู่ทันอยู่ไป มาต่อเลยต่อ
ความเสียหายรวมๆที่บูชาไปแล้ว และรวมถึงการจัดสร้างเทวสถานต่างๆ แตะล้านเลยค่ะ
อืมเทวสถานด้วยเนาะของเรา
ใช่ค่ะ
เอ้ยทำไมเราลงมาเยอะจังอ่ะเป็นเป็นล้านเลยเหรอ
เขาเรียกเขาเรียกตลอดเขาบอกว่าหนูเป็นที่รักของเทวดาค่ะ
อืม เอ้หมอดูเนี่ยนะเขาชื่ออาจารย์มิ้นใช่ไหมเอออาจารย์มิ้นก็มีฉายาว่าอะไรบ้างนะ
ค่ะ มิ้นท์วัชรินยา
เขาเป็นอะไรอ่ะทำไมมันชื่อยาวจัง
อันนั้นมันเป็นนามปากกาเขา
เอานามปากกานามปากกานามสมมุติเหรอ
ค่ะ
คือรณรงค์อะไม่รู้จักหรอกอาจารย์มิ้นแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้อาจารย์มิ้นศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะของอยู่ไหนวะ เอ้ยอาจารย์มิ้นศักดิ์สิทธิ์จริงเปล่าวะเนี่ย
ทั้งลอกทั้งดำไหมคะ
เอ้ยทำไมทองมัน อันนี้ไม่ได้ทีมทองแท้ทองไม่แท้นะแต่ทองลอก เอ้ยอาจารย์มิ้นศักดิ์สิทธิ์เปล่าวะมากองปราบด้วยกันหน่อยดิอยากรู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ป่ะ เฮ้ยบูชาไปเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นเก้า
มาหนูน้ำมันตรงนี้ดิหนูบูชาไปเท่าไหร่นะขอแป๊บนึง
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ้ยเจ้าชีวิตชิบหายไหมหรือดีขึ้น
ก็
อ่าตั้งตั้งหน้าหน่อยดิ ตอนที่เราไปบูชาตอนนั้นน่ะชีวิตเรามันเป็นยังไง
ก็ปกติ
แล้วหลังจากนั้น
ก็เหมือนเขาให้ทยอยไปเรื่อยๆอ่ะแล้วคือตอนแรกเนี่ย เขาจะทักมาหาเราก่อน
อันไหนอันไหนแพงสุด
ไอ้นี้
เท่าไหร่นั่นน่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ลงแก้วอีกอะ
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่ะไอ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 สีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันถึงขายตั้งสามหมื่นกว่า ตอนมาข้างหน้านิดนึงทำไม
อืมเขาบอกว่ามันเป็น พลังฤทธิ์
พลังฤทธิ์
ของเทพของเทพน่ะ
ถ้าโยนแตกไหม อ่าอันนี้คุณผู้ชมผมให้ดู ผมให้ดูเนี่ยให้ดูเป็นอุทาหรณ์ ถ้าเราเป็นทางทางศาสนาพุทธเนี่ยเขาไม่มานั่งอะไรอย่างนี้หรอกอันเนี้ยพระพุทธรูปก็ยังไม่ใช่ แล้วมันมีฤทธิ์ยังไงอะ Shopee Lazada ขายเท่าไหร่วันเนี้ยไม่ถึงร้อยมั้งเจม ไปดูไปดูได้ไม่ถึงแล้วคุณมาทำอะไรเอามาเป่าน้ำลายใส่อย่างเงี้ยแล้วมาขายเขาสามหมื่นอ่ะ
มันลอยมาในอากาศ
โอ้ยถ้ามันลอยได้นะปุ๊กกี้ ถ้ามันลอยได้นะป่านเนี้ยเราคงไม่มานั่งแถลงข่าวอยู่หน้ากองปราบหรอกเอาตัวเองให้รอดก่อนอาจารย์มิ้น แล้วช่วยตอบคำถามด้วยว่าไอ้ดาราศิลปินหลายคนเนี่ยที่อยู่ในมือเนี่ย จริงๆก็อยากจะเปิดอยู่นะแต่ว่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมดาราศิลปินเขาด้วยว่ายังไงว่าเขาเกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โหนี่มาเยอะเนอะดวงกงดวงแก้วลอยมาเต็มเลย
อันนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ย
ดวงแก้วลอยมาในอากาศ
อุ้ยอุ้ยระวังระวังระวังพระธาตุหล่นพระธาตุหล่นปุ๊กกี้เก็บก่อนพระธาตุหล่น อันนี้ใครบูชา
โห
เอ้ยทำไมเยอะจัง
มาเป็นกระสอบ
อันนี้อะไร
อันนี้เหมือนแบบบูชาเรื่อยๆมันหลายก็หลายปี
นี่เวลาบูชาตอนซื้อไม่เห็นคิดเดินมาหน้าหน่อยเด้ดังๆหน่อยเด้ ดังๆหน่อยเด้อันนี้อะไรยังไงว่ามันเยอะจัง
พี่รณรงค์ตะแคงมือนิดนึง
อ่าเน่เน่เน่อ่ะทำไมมันเยอะจัง
เพราะว่า อ่าบางบางส่วนเราก็ทักไปบูชาเองด้วยแต่บางส่วนเขาก็ทักมาหาเรา
มันเป็นศาสนาพุทธตรงไหนนะมันมีแต่พญานาคเนี่ยฮะ ไอตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าไงผมว่ามันต้องมีเหตุผลอยู่ๆคนก็ไม่มานั่งบูชาหลายหมื่นหรอก
ทำไมของเรามันมีแต่สีฟ้ากับสีม่วงอ่ะเหตุผลอะไรอ่ะสีฟ้าเนี่ย
สีฟ้าเป็นพ่อเขาค่ะ
อ๋อสีฟ้านี่เป็นพ่อ
ไอ้พูด ใครจะพูดอ่ะ
เอาพี่ใจพี่ไก่พูดเลย
อ่ะมามาหน่อยหน่อยหน่อยอ่ะสีฟ้าเป็นพ่อยังไงวะอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นเป็นเทพพญานาคเป็นพ่อของเขา
อ่ะ พี่ให้หยิบก่อนเนี่ยอันไหนอันไหน
นี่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 
ฟ้า
อันไหนพ่อเราอันไหนพ่อเรา
สีฟ้านี่สีฟ้านี่
ทั้งหมดเลยฟ้าทั้งหมดเลย
นี่สีฟ้า
อ๋ออันนี้พ่อเราเหรอ
ค่ะแล้วเขาก็มีคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปุ๊กกี้โชว์หน่อยเด้อ่ะอันนี้พ่อเขานะอ่าอ่า
ค่ะสีออกฟ้าฟ้าแล้วก็คู่บารมีเขาอีก
อ่า อ่าคู่บารมีสีไหนอีก
ก็สีฟ้าเหมือนกัน
สีฟ้าอ๋อ
สีฟ้าอ๋อก็เลยเอามาคู่กัน
สีฟ้านี่ต้องเป็นคนที่มีบารมีเท่านั้นเลยนะคะใช่วรรณกษัตริย์ต้องเป็นต้องเป็นคนที่มีบารมีเท่านั้นถึงจะถือครองได้
ต้องเป็นกษัตริย์ไหม ไอ้
แล้วเราถือได้ไงอ่ะ
ก็แสดงว่าเขามีบารมีค่ะ
อ๋อ
เชื่อปะเนี่ย
ค่ะ
ตอนซื้อเชื่อปะ
ถ้าตอนซื้อก็เชื่อนี่ของหนูนี่เสด็จมาทางอากาศ
อุ้ยตายหาแล้วไหนวะเดี๋ยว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  อันนี้อันนี้เดี๋ยวโอ้ยพระธาตุหล่นขอโทษ
อุ๊ย หล่นไปแล้วค่ะ
อุ้ยพระธาตุหล่นโอ้ยความศักดิ์สิทธิ์มันหล่นแล้วว่ะเฮ้ย อาจารย์มิ้นดูอยู่ไหมเนี่ย
ดูลักษณะทองอะไรอย่างเงี้ย มันเหมาะสมกับมูลค่าที่เขาเสนอขายไหมคะ
เฮ้ยทองลอกไหมไหนไหนนี่นี่นี่
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่อันเนี้ยว่าเป็นทองแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อนอันไหนทองแท้อ่ะ
วัน
อ่ะอันนี้ทีมทองแท้เหมือนกันนะอ่ะ
อันนี้ทองแท้น่าจะเป็นคนเดียวเพราะเขาบอกว่าท่านมาสูงมากจะต้องล้อมทองคำเท่านั้น
เดี๋ยวนะอันนี้แท้
แท้อันนี้ทองแท้ค่ะ
อันนี้ทองเดี๋ยวแท้จริงๆใช่ไหม
เพราะเขาเขาเป็นคนไปทำให้
เขาบอกว่าแท้แต่มันก็มันก็
ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า
หนูยังไม่ได้ตรวจ
มันลอกแล้วนะ เดี๋ยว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 ให้กองปราบไปเผาให้ถ้าเผาแล้วมันเป็นทองก็คือทองถ้าเผาแล้วมันเป็นอย่างอื่นก็คือไม่ใช่ เราไม่รู้หรอกเพราะงั้นเนี่ยเราไปบูชามาเนี่ยพอเราบอกเป็นทองเป็นอะไรอะราคามันก็ขึ้นใช่ไหม
อันนี้แปดหมื่น
เฮ้ย
อืม
แปดหมื่น
หาเช่า
ก็อันนี้หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอีกบาทหนึ่งเจ็ดหมื่น
ซื้อมามีใคร ทักไหม
หนูไม่บอกใครสักครั้งหนูก็แอบ
หนุ่มไม่บอกใครเลย
หนูไม่บอก
แล้วพญานาคอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ของใครเนี่ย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 วันนักกษัตริย์เนี่ยพ่อเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เท่าไหร่ หมื่นสองเจมไปดูในในออนไลน์เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นสอง หมื่นสอง
มันแพงที่อะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่าอย่าสนใจเรื่องต้นทุนสนใจค่าพลังงานของเขา
ฮะ
เขาก็มีต้นทุนค่าใช้จ่ายด้วย
หนักไหม
พลังงาน
พลังงานในการบริกรรมของเขา
คือตอนเนี้ยเราถืออยู่อะถ้ามันมีพลังงานมันมีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคงลอยแล้วล่ะอ่ะมันลอยได้ไหมอันเนี้ยเนี่ยอ่ะเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมันลอยได้ไหมแล้วคุณไปบูชาอะไรกันเนี่ย ไปบูชาอะไรกัน
ตอนตอนไปเช่าซื้อเนี่ย มีความรู้สึกยังไงถึงไปเช่าซื้อ
ขนลุกสู้เลยป่ะหรือไง
ฮะ
ไหนไหนใครมีอาการ
อ่ะคนนี้มา
อ่ะมามามาหน่อยได้มีอาการยังไง
พอ พอเวลาคุณมารู้ที่หลังเนี่ยแล้วคุณมาคุณมาโจมตีเขาอย่างเงี้ย
คนนี้เนี่ยคือคนที่โยนอัญมณีทิ้ง
อ่ะ
ค่ะ
เออ และตอนที่คุณไปซื้อคุณเลื่อมใสศรัทธาเขาเปล่า
อืมตอนแรกๆอะค่ะ
ซื้อเพราะอะไร
ที่เจอเขาแรก ๆ ก็คือเจอในเพจเขาสอนธรรมะ แล้วเราก็ติดตามธรรมะพอติดตามไปติดตามมาเขาบอกเราอะเป็นคนใจร้อน ต้องบูชาอัญมณีใจจะได้เย็นประกอบกับธรรมะ เราเห็นเขาเป็นคนที่แบบว่า อ่าใฝ่ทางธรรมะ แล้วก็เอาเงินบริจาคที่เราแบบว่า เวลาร่วมบุญเพลร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปช่วยวัดเราก็เลยมีความศรัทธา
ของคุณนับถือศาสนาอะไรเนี่ย
พุทธค่ะ
พุทธ แล้วเขาเขาเป็นอะไรมาสอนธรรมะเนี่ยเขาเป็นอะไร
เขาโพสต์ธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่เป็นในนามพญานาค แล้วก็ไปวัดต่างๆ ที่มีพระดัง ๆ เอาขึ้นหน้าเพจ
พระดังๆที่ถูกจับป่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะนี่พระปฏิบัติจริง ๆ คือแอบอ้างเอามา โดยที่พระท่านคงไม่รู้หรอกค่ะ
แล้วคุณเริ่มสายศรัทธาเข้ามามากน้อยแค่ไหนแล้วเนี่ย
ถามว่าเรื่องสายศรัทธา